เขาบอกเขาก็นอนหลับไปกับบทสวดนะครับหลวงตาแล้วก็ฝันว่า เหมือนมีคนนะครับ มีผู้ชาย จะเข้ามาทำร้ายเขาอย่างเงี้ยครับ
ชดใช้ในความฝัน
ครับ
เรามีพระ
แล้วมันเหมือนจริงมากเลยครับบอก
เหมือนจริงฮะยังไงก็เหมือนฮะ
ครับ
เหมือนเราฝันเนี่ยมันก็เหมือนนั่นแหละ
อืม
ตื่นขึ้นแผ่ เวลาฝันลักษณะเงี้ย
ครับ
ตื่นขึ้นแล้วแผ่ย้อนหลัง แผ่ให้เขา ย้อนหลัง
อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็ฝันครับหลวงตาทีนี้เขาฝันว่าเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยคือในฝันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วในโลกของความเป็นจริงเขารู้จักเนี่ยคนนี้เป็นคนดีทีนี้เขาบอกว่าเขาจะเชื่อความฝันดีหรือเชื่อในชีวิตจริงดีว่าอันไหนมันถูกต้องมันจริงหรือไม่จริงครับ
เชื่อในความฝัน
<laughs>
เพราะฝันเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะฝันหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
หลับยังไม่รู้หลับเมื่อไหร่
ครับ
หลับแล้วจะฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก ไม่มีใครรู้ว่าหลับเมื่อไหร่
อ๋อ
แล้วฝันไปเนี่ย งงนะ ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆเนี่ย แล้วฝันหรือหลับหรืออะไรเนี่ยเราจะรู้เราหลับช่วงไหน
ครับ
ถ้าเราฝัน ไม่ดีหรืออะไรพวกเนี้ยคือช่วงที่หลับนะมันกรรมมันดึงไป
อืม
ถ้าฝันไปทำบุญคือแสดงว่า จิตอยู่กับพระ
ครับ
ถ้าไม่ฝันเลยแสดงว่ามันนิ่งแล้ว
อ๋อ
มันไม่บันทึกมันพักแล้ว
ครับ
เช้ามามันก็สดชื่นแล้ว
อืม
ที่เขาบอกว่าหลับลึกหลับลุ่มไม่ฝัน
ครับ
มันนิ่งสนิทนะ
น้ำท่วมไฟไหม้ไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้
<laughs>
ไม่เห็นว่าพวกเราที่ รถมันคว่ำ
โอ้โห
มันยังไม่รู้เลยว่ารถคว่ำแล้วมันยังนอนแอ่งแมงยังไม่รู้เลย
รถชน
ว่ามันมาได้ยังไง
ลงมารอกับพื้นแล้วยังหลับอยู่นะครับ
ยังหลับอยู่
<laughs> ไม่ตื่นที่โรงพยาบาล
มันเป็นไปได้ยังไงอะจุ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย
โอ้ โอ้โห
ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ ฝันต่ออีกนิดนึงนะครับเขาบอกว่าฝันไปในสถานที่หนึ่งนะครับหลวงตาคือมันคุ้นมากในความฝันนะครับแล้วก็มีคนมาบอกเขาว่า ให้ขอขมากรรมกับคนคนนี้นะทีนี้เนี่ยเขาเลยถามต่อว่าเราควรจะไปขอขมา ตามสถานที่นี้ที่เราฝันดีไหมแล้วถ้าเราไปขอเนี่ยมันจะช่วยได้จริงหรือไม่คะ
มันก็ จริงไม่จริงมันก็ตื่นขึ้นก็ต้อง ไม่ต้องไปแล้วครับ อธิษฐานนึก ในความฝันอโหสิกรรม
คือตื่นมาก็แผ่ทำเลยครับ
แผ่ให้เขามาบุญกับฉันตลอดชีวิตนะตลอดไปก็แล้วกัน
อืม
ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรอโหสิกรรมมันนะ
ครับ อ๋อ แล้วอย่างเวลาหลับก็ชอบมีคนมาเรียกเราไงครับหลวงตาตอนดึกๆเงี้ยตี 3ตี 4เงี้ย
เขาเรียกให้ขึ้นมาสวดมนต์
อ๋อ
เขาเรียกให้มาสวดมนต์หลวงตานอนในถ้ำหนูมันยังกัดเท้าเลย ถ้าหลับเพลินๆนะ ก็เวลาหลับก็สวดมนต์ไง
ครับ
อ้าวหลับไปเอาหนูมากัดขาอีกจำเป็นต้องลุกขึ้นมาสวดมนต์
โอ้
ภาวนาต่อ
ครับ แล้วลองสังเกตดูส่วนใหญ่วันที่เขาจะมาเรียกก็จะเป็นวันพระวันโกนเนี่ยครับ อืม
คือในโลกวิญญาณนะมันเป็นโลกที่ทุกข์นะ
ครับ
ถ้าไม่ทำไปจากมนุษย์นะ โลกวิญญาณมันขอใครไม่ได้แล้วทุกมันเป็นอารมณ์หนึ่ง
ครับ
มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้อะส่วนใหญ่ในยุคนี้มันตายโดยอารมณ์เป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันเพราะมันติดวัตถุ
ติดวัตถุ
โรคระบาด โรคความดันโรคพวกนี้โรคมะเร็งโรคอะไรพวกนี้แล้วโรคอุบัติเหตุอุบัติภัยภัยธรรมชาติ แล้วโรค ฆ่ากัน ตายก่อนกำหนด อารมณ์ ทุกข์ฮะ ออกไปแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย มันก็ทุกข์อยู่งั้นนะจนกว่าจะหมดอายุ
ครับ
ของกรรม ที่ทำในอดีต อย่าง60จริงๆก็ตาย60มา แต่มาตายก่อนสัก50ไปเหลืออีก10ใช่ไหมจุ มันก็คูณไป50เข้าไป
ครับ
<laughs> เราเกิดสองรอบมันยังอยู่เลย สัมภเวสี
อย่างสัมภเวสีที่ว่าตกภูมิพวกนี้ครับหลวงตา เรามีไป
เยอะเลยทุกวันนี้
แล้วเราจะมีประโยชน์ทำอะไรให้เขาได้บ้างครับ
โอ้แผลมัน ถ้าเป็นศาสตร์หลวงปู่เนี่ยแผลให้เขาเปลี่ยนภูมิไป ไม่ให้แผลให้เขาไปดีนะทุกไม่ใช่
อ๋อ
ให้เขาตกภูมิก็แผลเขาไปเกิดตามกรรมเขา
ครับ
เขาก็จะสาธุ
ทุกที่หลวงตาว่ามีสัมภเวสีทุกที่ไหมครับ
มีฮะ ที่ที่มีมนุษย์ <laughs> ที่มีมนุษย์ที่ไหนมีผีที่นั่นนะ
ถนนหนทางตามเมืองทุก
มีฮะเยอะเลยครับ
อืม
ยุคนี้เยอะมากนะ
ครับ
ผีมันไปจากคนทุก คนเนี่ยเรียนอะไรตายไปผีก็เรียนอย่างนั้นนะผีกองกอยผีเปรตผีอะไรเนี่ยไปจากคนนี่แหละ
ครับ
ผีที่เขาไล่ๆกันนะอะไรแถวอีสานก็ไปจากคนนั้นนะทุก
อ๋อ
ผีอะไรนะผีกองกอยหรือผีอะไรอะ
ผีกองกอยผีกระสือผี
ผีกระสือนะ
ครับ
ประมาณเนี้ยไปจากคนนะ มันไปฝึกมันไปเรียนอาคมเรียนวิชาเรียนพวกเนี้ย
อ๋อ
แต่ตายไปมันก็ไปตามนั้นอ่ะ
ครับ
โอ้หลวงตาเรียนมาแล้ว
อ๋อ
อยู่กับหลวงปู่อ่ะท่านให้ไปดู
ครับ
ท่านบอกมนุษย์นี่แหละท่านบอกไม่ได้โทษอะไรเนี่ยมันเป็นเรียน มันไม่รู้
อ๋อ อย่างหลวงตาเคยบอกว่า ผีมันมานวดให้เราได้แสดงว่าไอ้ผีตัวนั้นเนี่ยมันต้องเป็นหมอนวดมาก่อนเลยไหมครับตอนก่อนตายเนี่ยครับ
ได้ ไม่อะ ไม่อะไม่
อ๋อไม่ฮะ
มานวดได้อะ ผีมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
ครับ
มันรู้ว่าเราเจ็บตรงไหนมันก็รู้
อืม
จริงๆนะเรื่องจริงนะเนี่ยมันเป็นวิญญาณนะ
มาปฏิบัติเรา ครับ
มันเป็นผีอ่ะ มันไปไหนไม่ได้ก็จริงนะมันอยู่ใน ขอบเขตของมันก็จริงมันไปไหนไม่ได้มันผีวัง แต่มันเห็นนะ
แต่มันเห็น
มันถามเราถามมันมันก็รู้นะ
ครับ
ไกลขนาดมันยังรู้ แต่มันไม่รู้ข้างบนนะ
อ๋อ
ในโลกมนุษย์เนี่ยมันรู้
ครับ
พวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายพวกนี้มันรู้
อย่างสมมติว่าวันนี้เราอยู่ที่นี่เนี่ยหลวงตาแถวนี้มันก็น่าจะมีผีมีวิญญาณ
โอ้เยอะฮะ
ถ้าเกิดว่าเราบอกเขาอ้าวเกิดพรุ่งนี้เรามีงานบุญมีงานหล่อพระเอาพรุ่งนี้ไปหล่อพระด้วยกัน
ไม่ต้องหรอกมันรู้
มันรู้นะ
มันรู้ มันมาได้ก็มามาไม่ได้ก็ไม่มา
อ๋อเพราะที่หลวงตาบอกบางดวงมันไปไม่ได้คือเหมือนว่าถ้าเราชวนมันให้มันไปกับเราอย่างเงี้ย
มันเกาะเราได้
แล้วเราไม่ได้กลับมาส่งมันอย่างเงี้ยครับ
มันเปลี่ยนแล้วฮะมันกลับเอง มันมากับเราเนี่ยมันโชคดีรู้ว่าเราพวกส่งให้มันเยอะ
อ๋อ ครับ
วิญญาณดวงหนึ่งมันไม่ใช่มาน้องมาสวดกับหลวงตาคนเดียวเนี่ย มันสวดกับคนทุกคนแหละ
อืม
ก็มันเป็นวิญญาณนะทุก
ครับ
ไม่ใช่คน <laughs> มันน้อมมันนะ
อืมเหมือนเราชวนมันไปงานบุญมันก็ได้บุญจากงานที่เราไปบางทีมันเปลี่ยนภูมิตรงนั้นแล้ว
ถูก ถูก
ทีนี้พอมันเปลี่ยนภูมิที่นั่นมันจะอยู่ที่นั่นหรือมันมีกำลังในการไปไหนมาไหนได้
มัน แล้วแต่มันนะถ้ามันจะตุมแถวนั้นมันก็ได้ไปได้แค่6 กิโล
อ๋อ
นะพวกจาตุมนะ ยกเป็นหัวหน้า
ครับ
พวกนาคพวกคุดกุมพันอะไรพวกนี้ มันมีขอบเขตบริเวณของเขา
แล้วอย่างจาตุมมันมีสิทธิ์ที่ว่าเขาจะพัฒนาแสงสว่างในตัวเองเพิ่มขึ้นหรือเลื่อนยศเลื่อนชั้นขึ้นได้ไหมครับ
เลื่อนไม่ได้แต่ได้บุญจากมนุษย์เนี่ย
คือได้บุญเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
เนี่ยถ้าเราสวดเมื่อไหร่เนี่ยผีมาเมื่อนั้นนะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าอย่าไปสวดบทนี้นะผีแน่นอนจริง ตั้งแต่หลวงตาอยู่กับหลวงปู่แล้ว
ครับ
เนี่ยบทนี้แหละเรา
มันก็เหมือนเป็นการพิสูจน์หรือยืนยันอย่างหนึ่งว่าทำไม
อยากรู้เรื่องผีมีจริงแล้วนะดึกไปที่สวดตรงไหน
อ๋อ
มืดมืดไปฮะเอามาสวดมนต์ด้วยกันนะกล้าไหมล่ะ
ครับ
จุดเทียนสักเล่มหนึ่งละ
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึก ว่าเอ๊ะเราไม่ได้สวดคนเดียวเนี่ย
อืม
แล้วมันก็จะเพลินนะถ้าคนไม่กลัวเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เอาใครเอาผีดีกว่า เพราะเวลาเรานึกอะไรเนี่ยผีมันรู้นะ
เพราะอย่างเมื่อก่อนตามความเชื่อเราก็เราต้องสวดมนต์ไล่ผีนะอะไรเงี้ยโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนี้สวดมนต์ดึงผีเราก็อาจจะ หลายคนคง
ไม่ใช่อันนั้นมันมีคาถาไล่ผีทุก
คาถาไล่ผีนะครับ
ใช่ ไอ้สวดมนต์เนี่ยในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันเป็นการ เอาผีมาสวดมนต์กับเรา
อ๋อ อย่างที่บางคนเห็นผีแล้วนึกว่าผีหลอกก็สวดนะโมตัสสะผีก็สวดนะโมตัสสะพร้อมเราแสดงว่าผีมันก็ไม่กลัวนะครับ
ใช่ ไม่กลัวหรอกครับผี บางตัวเนี่ยมันเกิดจากคนนะ สวดผิดมันยังบอกเราหลวงพี่สวดผิดนะ <laughs> เอาจริง
อ๋อ
คนเราบันทึกอะไรอยู่ในโลกเนี่ยเวลาตายมันก็ไปด้วยคือจิตเนี่ยตัวบันทึกไง
ครับ
จิตนี่คือตัวเรา ท่านให้ฝึกทำไมอ่ะฝึกการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมล่ะ เราจะได้ ดูหน้าตา ชาตินี้ ก็ได้รอกว่าเก่าก็ได้
อ๋อ
ยังไงก็ได้มันสำเร็จที่ใจไงจ๊ะ
ครับ แล้วอย่างการที่ถ้าเกิดว่าเราไปทำร้ายผีครับหรือว่าไปขับไล่ไปกักขังเขาไปเอาเขามาอย่างเงี้ยครับมันเป็นกรรม
หลวงตาเจอ จอมยุทธเยอะในอดีต
ที่ว่าเลี้ยงผีครับ
พวกนี้โดนผีกระทืบตายทั้งนั้นนะส่วนใหญ่
สุดท้ายแล้ว
อย่าลืมว่าผีไปจากมนุษย์ ไปเคี่ยนไปอะไรมันโกรธไหม
อืม
โหคนแค่ด่าก็ยังโกรธเลย
ครับ
มันโกรธมันอาฆาตแต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะหมอผีมีกำลังอยู่
อ๋อที่ว่าเขาบังคับผมมาผมไม่ได้อยากมาเงี้ยอ๋อ
นั่นละถูกมันก็จะพูดอย่างนี้ทุกผีนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
นานเข้านานเข้าไอ้หมอผีนะโดนกระทืบ ถ้าเปี้ยเมื่อไหร่นะจังหวะไม่ได้มันรุมกระทืบเลยนะ
อืม ครับ แล้วพวกกุมารนะหลวงตา
กุมารมีสองอย่างตัวกุมารเสกกับกุมารจริง
กุมารเสก
เสกครับครูบาอาจารย์เขาเสกกุมารได้ทุกคนมีฤทธิ์อ่ะ
อ๋อ
จะเอากี่พันกี่หมื่นกี่ล้านวะแต่มันมีอายุกุมารเสกอ่ะ
ครับ
ถ้ากุมารจริงตู้ต้องไปเผา ต้องไปผ่าท้อง
อ๋อ
มาเผา
ครับ
หรือไม่ก็ คนที่แท้ง มันมีรูปอยู่นะใช่ไหมก็เอามาย่างเหมือน
เณรแอร์
เนนแอร์นะมาย่างอันนั้นกุมารจริง
ของนี้มันมีจริงๆนะครับ
จริง ไม่มีอะไรเห็นอยู่ก็จริงไง ก็ฝึกให้รู้เป็นจริงไงมันก็จริงนะ
อืม ครับ
แต่กุมารเสกเนี่ย พอหลวงพ่อบางองค์กุมารไม่ใช่ธรรมดา แต่งเป็น
อ๋อ
ตรงกระเบนอะไรประมาณนั้นนะ
ครับ option เยอะครับ
ใช่แต่มีอายุนะ
อืม ครับ
อายุไขท่านตั้งไว้เท่าไหร่ไม่รู้
อืม
ส่วนใหญ่ท่านมรณภาพอะไรแล้วก็ไปอีกประมาณไม่กี่ปีก็หายไปแล้ว
ครับ
บางองค์ท่านก็อธิษฐานว่าถ้ากุมารนี่ โดนทุบโดนออกเป็นเสียงนี่ ก็หายไปแล้ว หมายถึงว่าแขนหักขาหักอะไรพวกนี้
ครับ
มันอยู่ที่ท่านอธิษฐาน
แล้วอย่างคนที่เขาไปสักไงครับหลวงตาอย่างเช่นว่าสักเสือสักลิงแล้วอาการที่มันออกมันเป็นเสือเป็นลิงไอ้เหล่านี้มันเป็นดวงจิตหรือวิญญาณของเสือของลิงหรืออะไรพวกนี้ครับ
ใช่
ใช่นะครับ
มันเป็นสายใหญ่ของลิง หลวงตาอายุ20มั่งตอนนั้นยังไม่ถึงนะเกือบจะถึงละ จะไปเพชรบุรีอาจารย์แล
อ๋อ
อาจารย์แลใช่
ครับ
ถ้าจำไม่ผิด หนุมาน9ตัว
โอ้
ต้องไป อาทิตย์ละตัว เดือนละครั้งนะทุก หลวงตามีเพื่อนนะจากเพชรบุรีเพื่อนหลายคน
ครับ
โอ้ พอไปว่าจะสักตั้งใจจะสักในวันเสาร์เนี่ยเขาจะสักวันเสาร์ไง
คือหลวงตาจะไปสัก
จะไปสักนั่นแหละจริงๆนั่งรถไปสัก
ครับ
มันก็กินเหล้านะเจอกันเพื่อนมันก็กินเหล้าใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอมันจะกินมันก็จัดไปข้างหลังแก้วแรกอะ ให้ลิง บอกมึงให้ใครให้ลิงนะ พอมันเมาเสร็จมันขึ้นต้นสนนู่น เหมือนลิงเลยทุก
ปีนขึ้น
ไข่เหมือนลิงเลย
ครับ
เวลาลงมาก็หัวลงอีกตอนลิง ตอนที่มันลงมาไม่เท่าไหร่ตอนมันไปเล่นกับหมาเลยเนี่ย เอาก็ลิงมันก็เล่นกับหมาใช่ไหมล่ะมันเด้งไหม
โอ้
คิดไปคิดมา กูกลับบ้านเนี่ยกูไม่สัก กลับบ้านเฉยเลย
อืม
ไม่สักว่า
ครับ
มันเลี้ยงยากนะทุก แต่มันสวยนะ
ครับ
แต่สมัยนี้จะมีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะอาจารย์รุ่นนั้นก็
อืม
ไม่อยู่แล้วไปหมดแล้ว
ครับ แล้วคือตอนนี้หลวงตาไม่ได้สักอะไรเลยทั้งตัวเลย
ไม่มีเลย
ครับ
มีอยู่นะแต่ มันเสื่อมไปแล้วล่ะจะเป็นสบู่เลือด
อ๋อ
มันอาจารย์เขียนให้
สบู่เลือด
ใช่เขียนนะตุเขียนแบบเขียนหนังสือเนี่ยเขียนข้างหลังเนี่ย
เขียน เขียนที่เนื้อเนี่ยครับ
เขียนข้างหลังอะไรเขียนเกี่ยว เขียน
แล้วใช้อะไรเขียนครับ
เลย มันเป็นปากกาที่ จุ่มไอ้ไปสบู่เลือดอ่ะ
โอ้โห เจ็บไหมครับ
โอ้โหโคตรเจ็บเลย
<laughs> ถ้าเราไม่อยากสักนะครับหลวงตาเราไม่อยากเจ็บแต่เราอยากมีความขลังไงครับ
ทำ ก็อาคมไอ้ตุ
อ๋อ
แค่ ตุภาวนาเหนียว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 ก็จะเหนียวแล้วล่ะ
ครับ ตัวเหนียวก่อนนะครับ
ใช่ <laughs> เหนียวเนื้อเหนียวหนัง
อ๋อ ครับ
อย่าไปเหนียวกระดูกนะ
เหนียวกระดูกไม่ดีนะครับ
ไม่ดีเอาเนื้อกับหนังพอ
อืม
กระดูกมันแข็งอยู่แล้วมันเหนียวอยู่แล้ว
ครับ ที่ว่าจิตเป็นหนึ่งกับอาคมจิตเป็นหนึ่งกับพุทธมนต์
ใช่ ใช่ ไม่ท่องไม่รู้ไม่สวดไม่รู้หรอกฮะ
ก็เหมือนที่เราสวดจักรพรรดิและเรามีความรู้สึก
ใช่
มี คิดอะไรก็เริ่มได้เริ่ม
มันได้อยู่นะฮะ
ครับ หลายคนก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่ามันเป็น
ไม่บังเอิญหรอกฮะไม่บังเอิญหรอกคนที่จะคิด
อย่างเงี้ยครับ
อย่างนั้นมันไม่บังเอิญหรอกทุก มันพิสูจน์ได้ทุกเรื่องอ่ะนะ สรรพวิชาในโลกเนี่ยจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมเหมือนกันนั่นน่ะ เราเรียนทางโลกมันก็ต้อง มาทำโลกไง เราเรียนธรรมะเราก็ต้องพิสูจน์ธรรมะไง
ครับ
ว่ามันมีไหมอะไร สิ่งที่เราเรียนเราฝึกมาเนี่ย
เรียนฝึกก็ต้องพิสูจน์นะครับ
ใช่ มันจะไม่ขี้เกียจ มันจะได้รู้จริงๆนะ ในอนาคตเราไปไหน ไม่ให้ใครหลอกหรอก
ครับ
หลอกเราไม่ได้ฮะ ยกเว้นจะเต็มใจให้หลอก
<chuckles>